เฮ้ยไอ้หนุ่มก่อนที่ไอ้หนุ่มทุกท่านกำลังจะไปชมคลิปนี้กันนะครับผมวันนี้เลยผมมีร้านบริการ NEKOBUX SHOP มาฝากทุกคนนั่นเอง เป็นบริการร้านรับฟาร์มทุก map ใน Roblox บอกไว้ก่อนเลยDungeon Quest Roblox Boku no Roblox Blox Fruits โอ้โห เยอะแยะมากมายเอาง่ายว่าเกือบทุก map ใน Roblox นั่นเอง โอเคก็นี่เลยมีประสบการณ์ 100%แน่นอนเครดิตก็มีเพียบเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยละกันบอกเลยว่า คุ้มแน่นอนว่องไวด้วยโอเค โอเคเลยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยเลยละกันนะครับผมงงกันดิคนดูทำไมอวตารมันคล้ายๆ ID เดิมวะก็คิดดูเอาละกันนะทำไมหนอเกิดอะไรขึ้น ก็พี่ได้ ID เดิมกลับมาแล้วว่ะคนดู ก็ดูจากเวลนะคนดูก็ 1,100 วันนี้เลยนะผมคลิปของวันนี้เลยก็ จะเป็นการมาบอก spoil หรือวันเวลาที่มันจะอัปเดตมาเพราะตอนนี้ทางดิสอะไรนะ Blox Fruits ใช่ไหมน้องพัดใช่ไหม ทางดิส Blox Fruits เขาก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับผมวันนี้ ก็ก่อนที่เราจะไปดูกันทางนี้กันแล้วก็ ฮะแล้วก็อะไรวะ <laughs> ลืม ก็ไปกันเลยละกัน Let's go วันนี้เรามาเติม game pass กันหน่อยดีกว่า game pass หาผลเลยละกัน เอ้า โอ้ Robux ไม่พอทำไงดีล่ะ
Robux ไม่พองั้นเหรอ นี่เลย XD Shop ร้านบริการเติม Robux rate 6-8 เพียงแค่สมัครเข้าสู่ระบบก็ทำการเติมได้เลย ส่วนลิงก์เว็บไซต์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยบอกเลยว่า rate นี้โคตรคุ้ม
ก็โอเคครับผมมาท่านผู้ชม ก็วันนี้เรามาอยู่กับน้องพัดแล้วน้องพัดหายไปไหนแล้ววะเฮ้ย
กำลังตามหาเกาะพี่อยู่
อ๋อตามหาก็พี่ไม่เจอเหรอ ไปงั้นเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปดูในดิสก่อนละกันดีกว่านะครับผมคนดูปะก็ในดิสเลยครับผมให้เราเข้ามาในดิส Blox Fruits เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เรามาเข้าที่ มันอ่านว่าอะไรวะ Announcement เหรอใช่ไหม นี่นะครับผมเขาได้ทำการประกาศออกมาแล้ว ก็สำหรับการที่เขาจะมาอัปเดต 11 นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นวัน Friday Friday นี่วันศุกร์ปะFriday วันศุกร์แล้วก็ July นะครับผมกรกฎาคมวันที่ 10 นั่นเองนะครับผมคนดูเป็นเวลาเท่าไหร่วะเที่ยงใช่ไหม AM รู้อย่างงี้น่าจะเรียนอังกฤษมาเยอะๆว่ะ ก็เอาประมาณว่าอีก 3 วันนั่นเองหลังจากที่ผมลงคลิปนะครับผมแล้วก็มีบวกอะไรนะ อัปเดตลีก coming soon ต่างๆเดี๋ยวก็จะมาเรื่อยๆระหว่าง 2-3 วันนี้นะครับผม ก็นี่เลยเขาได้ทิ้งลิงก์มาให้เราด้วยใช่ไหมน้องพัทเฮ้ยพูดอะไรบ้างดี
ใช่ครับใช่ครับ ลิงก์ให้เรา
<laughs> นี่นะครับผมคือให้ทิ้งลิงก์เราให้เราเข้ามาเขาดาวได้นะครับผม Blox Fruits update 11 อีก 3 วัน 3 ชั่วโมง 28 นาที 45 วินาทีนั่นเองนะครับผมคนดูบอกเลยโคตรละเอียด
ละ
เราก็กดเข้าเพจในนี้ได้นะครับผมคนดู นี่เลยแล้วก็มันจะเด้งกลับมาหน้านี้ให้ ก็สำหรับถ้าเกิดมีคนถามนะผมว่ามันจะอัปเดตอะไรมาบ้างนะ ก็เราให้เรามาที่ดิส Blox Fruits แล้วก็เรามาที่ Sneak Peek นั่นเองนะครับผมก็ตามนี้เลย จะมีดาบ yoru ผลตื่นต่างๆนานานะครับผม มันจะมีเสียงดังปะวะ เว้ยปิดเสียงก่อน โอ้วิดีโอไม่โหลดแล้วคนดูจบแล้ว ใครอยากดูผลตื่นว่ามีผลอะไรบ้างก็ไปดูช่องผมให้เดี๋ยวผมขึ้นให้ตัวไอมุมขวาบนเลยนั่นเองนะครับผมคนดู ก็เอาที่แน่ๆมีผลไฟใช่ไหมน้องชาย ผลไฟผลน้ำแข็ง ผลอะไรอีกนะอีกอย่างสั่นสะเทือนที่ผลตื่น แล้วก็นี่เลยมีการรีเมคโมเดล yoru แล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นภาพที่ผมวาดให้ นี่ตามนี้เลยน่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วก็อันนี้เหมือนเขาได้ปล่อย อัปเดตตัวใหม่มาเหมือนจะเป็นตัวจิ๊กซอว์อ่ะคนดู ก็เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้เลยแล้วกันว่าถ้าเกิดเราเอามาเรียงต่อแล้วมันจะเป็นยังไง ก็โอเคนะครับผมสำหรับรูปนี้นะครับผมก็คือเขาที่ถ้าเกิดเอามาเรียงผมจะขึ้นภาพให้มันจะได้ประมาณนี้ ถ้าเกิดมาเรียงมันจะประมาณว่า welcome to late event someone of your special ability have been disabled นะครับผม อะไรวะ minimize ใช่ปะวะใช่ไหมถ้าผิดต้องขออภัยนะครับผมก็ will start spawning soon นั่นประมาณนั้นเลยก็ถ้าเกิดแปลออกมานะครับผมมันก็จะได้ประมาณว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ raid boss พลังพิเศษ บางอย่างอาจจะใช้งานไม่ได้ศัตรูจะเริ่มเกิดเร็วๆนี้เตรียมพร้อมกัน ก็ประมาณว่าเหมือนจะมีบอสเกิดให้เราไปฆ่าเหมือนจะ drop พลังวิเศษอะไรประมาณนั้นเลยครับผมมา
ต่อจิ๊กซอว์แล้วก็ไปวอช
ใช่ น้องเห็นเหมือนกันใช่ไหมจิ๊กซอว์อ่ะ
อืม
ลำบากจังวะไอ้คนลง Blox Fruits มาเนี่ย เอาให้เห็นดีๆไม่ได้วะคนดู มันต้องให้เรามาต่อจิ๊กซอว์โคตรดี
เนี่ย
ก็ประมาณนั้นเลย เขาบอกให้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ raid boss พลังพิเศษนั่นเองก็แล้วเมื่อวานนี้นะผมเวลาประมาณบ่ายโมงได้มีการอัปเดตมาใหม่ นี่เลยคือการกดกินผลนั่นเอง ไม่ใช่เหมือนเดิมนะคนดูที่แบบ เราสมมุติเราถือผลมาใช่ไหมน้องชาย ใช่ไหมถือผลปั๊บเรากดกินปั๊บมันคือมันเราแค่กดคลิกคลิกเลยนะคลิกซ้ายว่ะมันก็กดกิน auto เลยอ่ะแล้วมันจะแบบหัวร้อนกันโคตรเลยพี่โดนมาสองรอบโคตรน่ารำคาญ
มันเหมือนคุณหนึ่งรอบ
ก็อันนี้เหมือนเขาได้ทำการปรับใหม่นั่นเอง เขาจะถามก่อนว่า do you do I ฮะถูกกันนี่ว่า do you wish to eat this fruit แล้วก็จะตอบ never mind never mind ก็ประมาณว่ายังหรือว่าจะ eat นั่นเองหรือว่าจะกินเลย ก็ระบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยแหละคนดู ก็สำหรับ ID นี้นะครับผมได้กลับคืนมาแล้ว อยู่ดีๆก็ได้มาอย่างงงๆ แล้วก็ผมไม่มี yoru อ่ะคนดู ID เนี้ยมีแต่สามดาบอ่ะทำไงดีอ่ะ เรามา1-1 PVP กันเปล่าไอ้หนุ่ม เว้ยไอ้หนุ่มใช้ผลไฟอ่ะเอ้ยเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย
อ้าว
เกิน
ไม่มีตังค์นะแต่กลับมา
โอ้โถ อะไรนะ
แตกดาบตังค์พี่ก็ได้ตังค์เหมือนกันแหละ
วิ โอ้เราต้องเอา saber มาว่าสามดาบพี่ไม่ถนัดอ่ะน้องชาย เฮ้ยเฮ้ยเราหนีเราหนีเราหนีดีกว่าหนีดีกว่าคนดู ก็อัปเดตมีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมส่วนสำหรับวันอัปเดตก็คือวันศุกร์ตามที่ผมบอกไปก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดิสหรือว่าลิงก์อะไรนะลิงก์หน้าเว็บเขาดาวให้ละกันนะครับผมก็สำหรับวันที่จะอัปเดตมาผมก็วันอะไรวะวันศุกร์เฮ้ยวันศุกร์พี่บีเรียว่าน้องชาย จะอยากมา stream ว่ะเดี๋ยวต้องมานั่งอัดคลิปตอนเย็นวันศุกร์ละกันโอเคคนดู ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพี่ต้อง ไปเปลี่ยนดาบแล้วไป PVP กับน้องชายสักแป๊บนึง
เอาหนีไปไหนเนี่ย
อ่าฮ่าบอกหนีเฉยหนีไปเปลี่ยนดาบไงนุ่ม
เอ็น
บอกเลยว่า ให้เดาให้ไม่ใช่จะให้เดาทำไมวะก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าใครจะชนะถ้าไอดีเนี้ย
ไม่จะแพ้
มาใครอยากให้ผมอัดคลิปอะไรอีกก็สามารถบอกได้นะแต่มีคนขอคิงพีทมาเยอะมากพี่ก็จะรอคิงพีทให้มันอัปเดตก่อนละกัน บอกน่าจะอัปเดตมาอีกไม่นานนี้แล้ว
มา
มาดีมาดีเปิดเลยเฮ้ยเปิดเลยเฮ้ย เปิดเลยเปิดต่อไม่รอแล้วนะเอ้าไม่เปิด PVP อ่ะแป๊บนึงดี
ไม่ได้เปิดทีวี
หรือว่าเปิดแล้ววะเอาเปิดแล้วนี่ว่า โทษทีครับคนดูผมหลอนเองเขาใช้ฮาคิสังเกตไง อุ้ยหลบอ่ะ หลบอ่ะเฮ้ยมีตัวยุ่งว่ะมีตัวยุ่งมาว่ะ อู้ยหลบเก่งเนาะ โอ้โหผมโดนตัวยุ่งมันมา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กิน
ยังลอกยังลอกยังลอก
หนีออกมา
แบ่งเฮ้ยทำไมเราตีเขาไม่เข้าวะเฮ้ย อ๋อนี่ไงเข้าแล้วเข้าแล้วจังๆเลยว่ะ อุ๊ยอุ๊ยได้อยู่นะ ได้อยู่นะคนดู
เอ้ยผมน้อยเฉยเอ้ย
เรียบร้อยว่าแล้วกะไว้ อะไรอ่ะน้องชายอย่าหนีดิ
เพียว
โอ้โห โอ้โหเลือดน้องชายดีแล้วว่าทำไมพี่โดน skill น้องชายเต็มๆเลยวะ
มีสเต็ปมีสเต็ป
มี step มี step ก็ไม่เท่าไหร่หรอก เออเออปิง
ใส่เลยละกันใส่เลยละกัน
ใส่เลยละกันใส่เลยละกันเลือดน้องชายเต็มอ่ะเฮ้ยน้องโคตรโกงเลยอ่ะ น้องโคตรโกงเลยอ่ะ
เอาดิเอาดิใส่เลยอ่ะไม่ต้องหนี
ใส่เลยอามาดีอย่าดีดีอย่าดีดีเฮ้ยทำไมเวลตันวะเนี่ยเวลตันวะเนี่ยโคตรโกงเลยอ่ะ
ไม่หนีอ่ะ ไม่ก็800
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยคนดูเราไม่ไหวว่ะคนดูเราไม่ไหวว่ะ
แกไม่
ผมไม่มีฝีมือในการ PVP ว่ะคนดู เฮ้ยเจอเฮ้ออุ้ยเราดีดีครับรออะไรล่ะครับคนดูเราดีดี
ดี ดี เย้ใจเย็น
อะไรหนออะไรหนออุ้ยพี่จะแตกแล้วอ่ะโดนทีเดียวพี่แตกอ่ะ
ดิ
อย่าหนีดิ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 
ไหนวะ
อุ้ยพลาดว่ะโอ้คนดู นี่ เราจะแพ้น้องพัดทุกเกมไม่ได้นะ
จะไปทุกเกมไม่ได้นะ
มานี่ดีมานี่ดีมานี่ดีจะไปไหนอ่ะอุ้ยแลกกันแลกกันแลกกัน
เจ็บนะพี่อย่าเจ็บนะ
ไม่เท่าไหร่หรอก
อุ้ย
เรียบร้อย
เจ็บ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 
โดนแลกกันแลกกัน เรียบร้อยอันนี้แลกกันอยู่เหมือนกันอุ้ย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 น้องเขาแม่นว่ะน้องเขาแม่นว่ะ
เจ็บ
อุ้ยอยากให้ได้โยรุกลับคืนมานะ อยากให้พี่เติมโยรุนะ
นี่หรอมีโยเฟียวเหรอ
เฟียวไม่เฟียวก็ทำแฟนน้องเหลียวอ่ะอุ้ย เอ้ยอย่าหลบดีไอ้นุ่ม จะหนีไปไหนฟันกันเลยเฮ้ย
มาดิเดี๋ยวรอก่อนนะนึงรอกูดาวก่อน รอมานะกูดาวก่อนอ่ะตาย
อะ เรียบร้อยจังๆครับ โอเคป่ะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้าแคนนะผมก็กติกาเช่นเคยเลยเดี๋ยวพี่จะเตะไอ้พวกนี้ออกให้หมดเลยเตะพวกอยู่ในแคนนะคนดู ก็โอเคคลิปสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมคนดูก็ อย่าลืมไปเข้าดิสกันด้วยละกันนะครับผมก็อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็ช่องอะไรนะน้องชาย
ใจเอ็มจี
ใช่ไม่ต้องไปกดติดตามนะอุ้ยหยอกเล่น
ใจเย็น
หยอกเล่นโอเคคนดูก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เลยครับผมไป ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็ช่วยเม้นบอกด้วยนะครับผมคนดูก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร อุ้ยไม่โดนเลยอ่ะ ไม่จบนะไม่จบนะน้องอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆดิเอาพี่ฆ่าน้องไม่ได้นี่หว่าเพราะพี่ฆ่าน้องไปแล้วรอบนึง โอเคคนดูไปแล้วผมจุกร